เรียกพนักงานเขาก็มาเช็ดนะคะ รัฐทำกระป๋องแตก ที่นี่ถ้าทำกระป๋องแตกเราไม่ต้องจ่ายอะไรนะคะ เราก็แค่บอกให้พนักงานรู้แล้วเขาก็จะมาทำความสะอาดนะคะ ค่ะ รัฐทำกระป๋องเอ่อ อะไรนะคะ แตงกวาดองแตกนะคะ เมื่อกี้นี้
Her.
อาโซ
Berthold heißt er.
อาโซ ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านแล้ว ซื้อของมาเยอะเลย ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้มาขนของออกนะคะเนี่ยถุงเบลอเลย เดี๋ยวได้มาถุงของออกนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัดหันด้านก่อน บ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวรัดก็จะ มาจัดของนะคะ เมื่อกี้รัดทำ ขวดแตงกวาของเขาแตกนะคะ ที่นี่นะคะ ที่นี่เวลาเราทำของในห้างแตกนะคะ เราจะไม่ได้จ่ายเงินนะคะ เพราะว่าเขามีประกันนะคะ สมมติว่าเราทำขวดอะไรแตกแล้วแต่นะคะ ที่เขาจัดอยู่ในร้านเขาอะนะคะ เราก็จะไปเรียกอ้าวน้ำหยดออกมา นี่หยดออกมาใส่กล่องนี้เลยอะ กล่องเปียกเลย ไม่เป็นไรแต่ว่ามันเป็นซองอย่างเงี้ย เอสเพรสโซ่ เอสเพรสโซ่ของเรา เซาวาพาเธอของสามี เนี่ยค่ะตะแคงเลยน้ำเลยไหลออกมา เอสเพรสโซ่ของเราไม่เป็นไรค่ะเพราะข้างในก็เป็นซอง กล่องเปียกนิดนึงไม่เป็นไร นะคะพูดต่อนะคะ รัดไปทำกระปุกแตงกวานะคะแตกในห้างนะคะ แล้วไปทำแตกนะคะ อย่าตกใจนะคะเรียก เรียกพนักงานในห้างเลยนะคะเขาก็จะมารีบมาทำความสะอาดเลยนะคะ เพราะว่าในห้างเขาจะมีประกันนะคะทุกห้างเลยนะคะที่เยอรมันนะคะ เราก็ไปเรียกพนักงานบอกว่าฉันน่ะทำของหล่นนะคะเขาก็จะรีบมา เขาก็จะรีบ น้ำซาวันนะคะซาวัน ซาวัน หยดใส่ของ ก็ไปซื้อของใช้ต่างๆนะ นี่ไม่มีกล่องใหญ่ได้ได้กล่องเล็กมาสองกล่อง ได้สบู่ครีมอาบน้ำอย่างนี้มาหกขวดนะคะ ครีมอาบน้ำชนิดนี้ใช้สระผมได้เลยนะคะสำหรับรัฐนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองไปสระดูก็ได้นะ ใช้ดีนะคะไม่ต้องใช้ยาสระมือ ก็ไม่มีอะไรนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังและถึงบ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรัดจัดของเข้าตู้ก่อนค่ะ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะมาเล่าสู่กันฟังว่าทำของแตกในห้างไม่ต้องตกใจนะคะบอกพนักงานแล้วเขาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีรัดไปตัด ดอกดาวเรืองนะคะ ไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ ตัดมาเยอะเลยนะคะ สีนี้นะคะ ตัดมาไว้ด้วย แต่ปกติแล้วรัดไม่ชอบนะคะ สีนี้ นะคะ ดอกใหญ่ๆนะ ตัดมา ทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ แล้วเราก็เก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ แล้วก็รัดก็ตัด ดอกสีเหลืองนี้มาด้วยนะคะ เดี๋ยวรัดจะเอาไปวางไว้เคล่านะคะ นะคะ ตัดมาสองพัน ตัดเยอะเลยนะคะ เพราะดอกเขาสวยๆเยอะก็เลยตัดมาเยอะเลย ตอนแรกรัดว่าจะร้อยเป็นมาลัย แล้วก็เอาไปแขวนไว้ข้างล่าง ทีนี้รัดก็เลยไม่ร้อยแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ดอกใหญ่ใหญ่ค่ะ ดอกสวยเลยนะคะเนี่ย ดอกอวบๆเลย ใครอยากได้มาเอานะคะ ถ้าใครอยากได้พันธุ์นะคะ ดอกใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็ เสียค่าส่งนะคะ เสียค่าส่งเองนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลย แล้วก็ จ่าหน้าซองถึงตัวท่านเองนะคะ แล้วก็ เสียค่าส่งนะคะ เสียค่าส่งเองเลยนะคะ แล้วเราก็จะส่งไปให้ที่บ้านเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ พันธุ์นี้มาจากไทยนะคะ พันธุ์ของพี่หญิงนะคะ พี่หญิงก็ให้มานะคะ ให้พันธุ์มาปลูก แต่ส่วนตัวได้รัดชอบสีเหลืองนี้นะคะ เนี่ยค่ะเหลืองเนี้ยรัดชอบเหลืองนี้ หอมหอมนะ เหลืองนี้ก็ก็สวยเหมือนกันนะคะ แต่รัดก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเป็นเหลืองแบบ เหลืองเหมือนผ้าเหลืองพระเนาะ แต่ถ้าร้อยพวงมาลัยก็สวยค่ะ เนี่ยค่ะ ไว้ทำพันธุ์ปีหน้านะคะ ดอกดาวเรือง ตัดมาเยอะ ใครอยากได้ติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลย เขียนที่อยู่มานะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็ โอนค่าส่งมานะคะ แล้วก็รัฐก็จะส่งไปให้นะคะ ให้ฟรีนะคะ แต่เสียค่าส่งเองนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เอาดอกดาวเรืองมาให้ดูนะคะ ไว้ทำพันธุ์ปีหน้า แต่ปีหน้ารัฐก็คงจะปลูกแค่สีนี้นะคะ สีนี้ สีนี้ดอกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่สีเนี้ยดอกใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะ นะ ดูสิ เท่าหน้ารัดเลย เนี่ยค่ะ สีเนี้ยสวย เหลืองเนี้ยสวย เหลืองนี้ก็ เหลืองนี้เขาก็ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มากนะคะ เหลืองนี้ สวย หอมทั้งสองอย่างเลยนะคะ สีนี้ก็สีนี้สวยมาก สีนี้ก็เป็นสีทอง อันนี้ก็เป็นเหลืองอ่อนๆนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เราจะส่งไปให้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้ทำพันธุ์ปีหน้าค่ะ ลาไปกับของสวยๆงามๆค่ะ